ถ้าทำอย่างเงี้ยต่อไปมันไม่มีทางหมดหนี้
อืม
เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูง
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ทุกคนอาจจะมองว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตอะ
อ่า
ไม่สูงหรือเปล่าแล้วมองว่าการกู้บ้านสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านอะ
อ่า
มันเหมือนผ่อนแต่ดอก
อ่า
เออแต่จริงๆแล้วอะถ้าคุณเจอเหตุการณ์เนี้ยแล้วลองไปศึกษาดีๆอะ
ใช่
กู้แบบเนี้ยดีกว่า
ใช่
แล้วบ้านกู้ยังไงมันต้องจ่ายทุกเดือนเพราะไม่งั้นน่ะเราโดนยึดบ้านแน่นอน
ใช่ เป็นเคสรีไฟแนนซ์เนาะ
ใช่
อ่าก็เสร็จละใช้เวลาประมาณ เท่าไหร่เลย
สองเดือน
สองเดือนได้นะเคสนี้อ่าก่อนหน้านี้พี่นุชไปทำอะไรมาถึงตัวเลขพวกหนี้ภาระบัตรอะไรประมาณเนี้ยถึงได้ประมาณเจ็ดแสนเจ็ดแสนกว่าบาทเลยตอนเนี้ยอ่า
ใช่ค่ะ อืม ก็ส่วนหนึ่งใช้จ่ายในครอบครัวด้วยพิษเศรษฐกิจแล้วเราอยากทำธุรกิจส่วนตัว
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายอะเออ
อืม
แล้วบวกกับ ค่าครองชีพมันสูงขึ้นแหละภาระทางบ้านอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม ครับ
เออมันก็เลยทำให้แบบต้อง มีเงินหมุนตรงนี้แต่ทีเนี้ยมันหมุนไปแล้วรู้สึกว่า
อ๋อ
มันจะเริ่มในความคิดคือคิดว่าถ้าทำอย่างเงี้ยต่อไปมันไม่มีทางหมดหนี้
อืม
เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูง
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ทุกคนอาจจะมองว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตอะ
อ่า
ไม่สูงหรือเปล่าแล้วมองว่าการกู้บ้านสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านอะ
อ่า
มันเหมือนผ่อนแต่ดอก
อ่า
เออแต่จริงๆแล้วอะถ้าคุณเจอเหตุการณ์เนี้ยแล้วลองไปศึกษาดีๆอะ
ใช่
กู้แบบเนี้ยดีกว่า
ใช่
แล้วบ้านกู้ยังไงมันต้องจ่ายทุกเดือนเพราะไม่งั้นน่ะเราโดนยึดบ้านแน่นอน
ใช่ ใช่
เออมันมีโอกาสที่ยังไงก็หมดเพราะพี่ลองกับตัวเองนะห้าปีไม่หมด
อ่า ลองเลยไงกี่ปีนะพี่บัตร
สามประมาณห้าปี
ห้าปีวนไปวนมาเท่าเดิม
เออมันคือหนี้สินหมุนเวียนมันก็หมุนเวียนอยู่อย่างนั้น
ต้องบอกเลยเคสนี้คือหลักแสนนะไม่ใช่หลักหมื่นนี่คือ
อ่า
ถามว่ารายได้พี่เอาเยอะไหมเยอะเยอะประมาณนึงแหละอ่าเยอะกว่าพนักงานทั่วไปอ่ะอ่าแต่ก็
อือหือ
ยังยังตึงเลยเนาะ
เออแล้วในยุคนี้อีก
แล้ว ถูกต้องพี่
ปีนี้หนัก
ปีนี้หนักเลย
พี่ว่าไม่ได้หนักแค่พี่น่าจะเป็นคนอื่นก็หนัก
ใช่เป็นกันหลายคน
เออ
ดีที่เราได้ได้มาเจอกันก่อนที่จะสายเกินไป
อืมก็เลยตัดสินใจแล้วก็
อ่า
ก็คุยกับทางบ้านก็พอก็พี่ตัวคนเดียวแต่ว่าเรารู้สึกว่ามองถึงอนาคตข้างหน้าเราอยากเก็บเงินเพื่อเกษียณ
อืม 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 อ๋อวางแผนเกษียณด้วยเพราะตอนนี้ก็อืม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 
เอ อก็เลยแบบ ถ้ามันหมดตรงนี้ถ้าปิดตรงนี้หมดอะแก็บที่เราเหลือเพื่อจ่ายแค่ค่าบ้านอะกับที่เหลือใช้อะ
อืม อืม อืม
มันเยอะมันมีแก็บเยอะ
อืมอืมอืม ใช่
เราคิดว่าเราเก็บจากตรงนี้ก็ได้แล้วเราค่อยแบบเออเขาเรียกว่าไงคะรีไฟแนนซ์ทุกสามปีหรือ
ถูกต้อง
เขาเรียกทำเรื่องไอ้เนี่ยอะไรนะ
retention ก็ได้
เออ retention refinance แล้วเราก็เก็บออมในส่วนของเราพี่คิดว่ายังไงมันมันมันโอเคกว่าแน่นอนอะมันจะแบบมีความสบายใจเกิดขึ้น
อ่า อ่าเพราะว่าที่ผมลองอธิบายพี่ไปคร่าวๆเบื้องต้นอะเนาะแก็บจากแก็บตอนแรกอ่ะอ่าพี่มีรายจ่ายเดือนละประมาณห้าหมื่นปลายๆเลย
อืม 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 อืม
ตอนเนี้ยก็เหลืออยู่บ้านกับบัตรอีกตัวหนึ่งเนาะ
อ๋อโอ้พี่เหลือเงินใช้อีก
พี่ก็
มีสี่ห้าหมื่นอะเอาตรงๆเออ
ใช่ ก็เบาขึ้นเยอะแล้วเราก็เล่นเรื่องของเอาตัวดอกเบี้ยที่ถูกไปเคลียร์ปิดจบอีตาดอกเบี้ยที่มันแพงๆซะ
ใช่ อืม แพงใช่
อ่าแล้วก็มารวมหนี้ผ่อนที่เดียวซะมันจะได้เบาลง
ใช่ค่ะ ลองไปคนที่สนใจลองไปดูเพราะจริงๆแล้วพวกเนี้ยไม่มีทางปิดจบหรอกมันจะวนมันเป็นกับดัก
อืม อืมถูกต้องเป็นกับดัก
เป็นกับดักมันจะวนอยู่อย่างนี้วนอยู่อย่างนี้ต้องลองต้องเจอกับตัวเองถึงจะรู้แล้วต้องศึกษาจริงๆว่าจริงๆแล้วแบบจ่ายบ้านอะเหมือนดอกมันสูง
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วอะในแต่ละเดือนมันถูกตัดตัดตัดไปเรื่อยๆเรา
ใช่
นี่ไงต้องลองอ่ะต้องให้คนที่เนี่ยเขาประสบปัญหาเนี้ยลองลองศึกษาดูแล้วถ้าเกิด
ครับ
ไม่มีวิธีทางออกก็ลองหาคนที่เชี่ยวชาญนะช่วยแนะนำช่วยอะไรอย่างเงี้ย
และก่อนหน้านี้พี่นุชเห็นว่าเคยลองโทรไปปรึกษาธนาคาร
ใช่เขาก็จะพูดเลยว่าภาระสูงแค่ภาระสูงภาระเกินไปเงี้ยมันก็ทำไม่ได้แล้วอะ
อืม อืมพี่นุชลองไปเห็นว่าสองสามที่เลยเนาะ
เออ ใช่ค่ะ
ลองโทรปรึกษาก็
แค่โทรปรึกษาได้บอกว่าหนึ่งอายุงานต้องสองปีนะ
อ่า
เอ่อภาระสูงเกินไป
อ่าให้ไปลดก่อน
แล้วบางธนาคารที่เขาทำแคมเปญออกมาแต่สุดท้ายเขาก็มองเรื่อง ภาระสูงเกินไปเออแต่ทำแคมเปญมาแต่ใจเราแบบอยากรวมหนี้ไงแต่คุณมามองว่าภาระเราสูงก็ต้องสูงดิฉันถึงได้อยากรวมหนี้
ภาระส่งอีก อ่า <laughs> ใช่ไม่งั้นฉันไม่มาหาแต่เคสนี้ดีหน่อยของพี่นุชก็คือไม่ได้ติดบูโรแต่ภาระเต็มเพดาน
เออ ไม่แล้วก็จ่ายปกติเออแต่เต็มเพดานก็ไม่ก็เออก็ก็รอดมาได้ขนาดนี้เนาะ
ก็เรามาได้ขนาดนี้
คือยอมรับว่าอ่ะจ่ายตรงนะไม่ได้ติดอะไรเออใช่ค่ะอยากถ้าใครรู้ตัวว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะเรื่องแบบนี้อะลองหาผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณแม็กอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม ครับ
ว่ามาปรึกษาได้เพราะคุณแม็กไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเลยถ้ายังไม่สำเร็จ
ถูกต้อง
เออเสียแค่ค่านี่แน่นอนก๊อปปี้เอกสารเตรียมเอกสารร้อยสองร้อยเออ
ถูกต้องครับ อ่า <laughs> หลายหลังร้อยก๊อปปี้เอกสารให้ผมนิด่นึงนะครับ
ใช หรือถ้ารู้ตัวว่าตัวเองติดหรืออะไรแค่ไปดึงบูโรมาให้คุณแม็กพิจารณาอันนี้เขาจะรู้ทันทีว่าคุณแม็กจะรู้ว่าจะทำได้ไม่ได้
อ่า ใช่เห็นพี่บอกว่าเออโอเคจุดหนึ่งที่ว่าเห็นมาหลายที่เนาะแล้วก็ถึงเชื่อมั่นผมเนี่ยเพราะว่าจุดตรงนี้ก็คือผมขอดูพวกรายได้กับภาระใช่ไหมเพื่อคำนวณวิเคราะห์กันก่อนอ่าพี่ก็เลยพอจะเชื่อมั่นตรงนี้หน่อย
อืม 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 อืมใช่ใช่ เชื่อมั่นตรงที่แบบว่าไม่ได้แบบ โอเวอร์เกินไปว่าผมติดถ้าติดเครดิตบูโร
อืม
หรืออะไรเงี้ยเราช่วยได้หมด
อืม
อันเนี้ยถ้าใครเจออย่างเงี้ยหลอกลวงเถอะไม่ใช่หลอกลวงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะมันเกิดมันโอเวอร์เกินไป
<laughs> ลองดูนะ มันเกินไปใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
อ่าเอาในความเป็นจริงอืมอืมอืม
อืมใช่ค่ะ
ได้ก็เคสนี้สรุปว่าก็ผ่านไปได้ดีสามารถปิดรวมหนี้ได้ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
อืม
นะครับก็ก็ได้ก็ได้ตามตามต้องการอยู่ก็โล่งขึ้นเยอะเลยนะครับก็
อืม ใช่แล้วก็ค่อยไปวางแผนกันใหม่
ใช่ทุกๆสามปีเดี๋ยวเรามา follow กันอีกทีหนึ่ง
ทุกสามปีอืม
รับรองเดี๋ยวจากยี่สิบหกปีเดี๋ยวมันจะลดสิบกว่าปีตามที่ผมบอก
ใช่ อืม
เดี๋ยวพาทำ
เพราะคุณแม่ก็แนะนำว่าควรจะต้องลดโปะหนี้ในก้อนไหนด้วย
ใช่ใช่ครับได้โอเคพี่นุชขอบคุณพี่นุชมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมซึ่ง ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ